นายพรานสายทองเป็นนายพรานที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน เรื่องการล่าผีและสัตว์ป่า เขาได้รับการยกย่องจากชาวบ้านว่า เป็นคนกล้าหาญและมีความสามารถในการจัดการกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติ วันหนึ่ง มีชายแปลกหน้าคนหนึ่งมาหานายพรานสายทองที่บ้านของเขา ชายแปลกหน้าคนนั้นมีหน้าตาเคร่งขรึม และดูเหมือนจะมีความกังวลบางอย่าง เขาแนะนำตัวเป็นนายหัวแดง และบอกว่ามีงานสำคัญที่ต้องการให้นายพรานสายทองช่วยเหลือ นายพรานสายทอง ฉันต้องการให้คุณไปล่าผีกองก่อย ที่กำลังสร้างปัญหาในหมู่บ้านของฉัน นายหัวแดงพูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง นายพรานสายทองฟังแล้วก็รู้สึกสนใจ เขาเคยได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับผีกองกอยมาบ้าง แต่ไม่เคยพบกับตัวเองมาก่อน เขาจึงถามนายหัวแดงว่า ผีกองกอยนี้มีลักษณะอย่างไร และสร้างปัญหาอะไรบ้าง นายหัวแดงตอบว่า ผีกองกอยนี้มีลักษณะเป็นเงาดำ มีเสียงหัวเราะที่น่ากลัว และมักจะปรากฏตัวในเวลากลางคืน มันสร้างปัญหาโดยการหลอกลวงและโจมตีชาวบ้าน ทำให้พวกเขากลัวและไม่กล้าเดินในป่าในเวลากลางคืน นายพรานสายทองฟังแล้วก็ตัดสินใจรับงานนี้ เขาเตรียมตัวและอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับการล่าผีกองกอย และเตรียมออกเดินทางไปกับนายหัวแดงในคืนนั้นเอง
หลังจากที่นายพรานสายทองตัดสินใจที่จะไปปราบผีกองกอยในหมู่บ้าน เขาก็ได้เริ่มออกเดินทางไปยังหมู่บ้านนั้น โดยมีเรื่องราวและอุปสรรคต่างๆ ที่รออยู่ข้างหน้า เมื่อนายพรานสายทองเดินทางถึงหมู่บ้าน เขาก็ได้พบกับผู้คนในหมู่บ้านที่กำลังหวาดกลัว และอาศัยอยู่ในความหวาดหวั่นจากผีกองกอย พวกเขาได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผีกองกอย ที่มักจะมาหลอกหลอนและทำร้ายผู้คนในหมู่บ้าน ทำให้นายพรานสายทองได้ทราบถึงความร้ายกาจของผีกองกอย และความกล้าหาญที่เขาต้องมีในการปราบมัน
นายพรานสายทองฟังเรื่องราวจากชาวบ้านอย่างตั้งใจ และเริ่มวางแผนเพื่อปราบผีกองกอย โดยใช้ความรู้และประสบการณ์ของเขา ในการล่าหาสัตว์ป่า และจัดการกับวิญญาณร้าย ชาวบ้านเริ่มมีความหวังและเชื่อมั่นในความสามารถของนายพรานสายทองที่จะช่วยพวกเขาได้ ด้วยความกล้าหาญและความมั่นใจ นายพรานสายทองจึงเริ่มออกเดินทางเพื่อตามหาผีกองกอย และปราบมันให้ได้ เขาเดินเข้าไปในป่าลึก โดยมีชาวบ้านบางส่วนติดตามไปด้วย เพื่อช่วยเหลือและให้การสนับสนุนในการปราบผีกองกอยในครั้งนี้
เมื่อเขาเดินผ่านเข้าไปในพื้นที่ที่มีต้นไม้ใหญ่ และใบไม้หนาแน่น ก็ได้ยินเสียงแปลกๆ ที่ไม่เหมือนเสียงของสัตว์ป่าทั่วไป
เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ ก็เห็นผีกองกอยที่มีรูปร่างสูงและผอม มีดวงตาที่แดงก่ำและผมที่ยาวและยุ่งเหยิง ผีกองกอยเห็นนายพรานสายทอง และเริ่มวิ่งเข้าหาเขา นายพรานสายทองเตรียมตัว และใช้อาวุธที่มีเพื่อป้องกันตัว ผีกองกอยมีความสามารถในการเคลื่อนที่เร็ว และสามารถกระโดดได้ไกล แต่นายพรานสายทองก็มีความสามารถในการล่าสัตว์ และสามารถหลบหลีกการโจมตีของผีกองกอยได้ การต่อสู้ระหว่างนายพรานสายทอง และผีกองกอยเป็นไปอย่างดุเดือดและเข้มข้น ทั้งสองฝ่ายต่างใช้ความสามารถและความชำนาญของตน เพื่อเอาชนะอีกฝ่าย ในที่สุดนายพรานสายทองก็สามารถจับผีกองกอยได้ และนำมันไปไว้ในกรงเพื่อไม่ให้มันหลบหนีไปไหนได้อีก การผจญภัยของนายพรานสายทองในครั้งนี้ เป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น และน่าจดจำ และเขาได้นำเรื่องราวนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆ และครอบครัวของเขาฟัง เพื่อเป็นความบันเทิง และเป็นเรื่องเล่าในหมู่คนในหมู่บ้าน